เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่คุณรัก ด้วยแหวนเพชร หนึ่ง กะรัตน้ำร้อย พร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง สิบแปดเค ในราคาเพียง สามหมื่น บาท พร้อมใบเซอร์ระดับโลก จี ไอ เอ และ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม สามพัน บาทนะครับ
Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ
เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ Snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ซึ่งวันนี้ข่าวสารค่อนข้างจะอัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งเรื่องราวภายในสโมสร แล้วก็มีเรื่องตลาดซื้อขายมาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งที่ต้องแจ้งก่อนเหมือนเช่นเดิมก็คือว่าถ้าท่านใดก็ตามอยากฟังแบบสบายๆนะครับ เหมือนพูดคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่คือรายการทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ในแอปสีแดง YouTube นะครับ ฟังกันได้แบบนี้ แต่ว่าค่อนข้างจะ ชิลๆซะหน่อยนะครับ เวลาในคลิปก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่ว่าท่านใดก็ตามอยากจะฟังแบบกระชับลงเสียงนะครับ แบบได้ใจความไปเลย ห้าถึงหก นาที อันนี้แอปสีฟ้าแล้วก็แอปสีดำมีให้ติดตามกันชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะครับ เผื่อท่านใดบอกว่าบางทีคลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับ เรามีสองแบบให้ติดตามกันนะครับ ข่าวสารวันนี้ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับเรื่องราวของโจฮูกิล นะครับ ศูนย์หน้าดาวรุ่งเรียนแฟนยูไนเต็ดเนี่ย จับตามองกัน เพราะว่าในเกมเจอเรนเจอร์สนะครับ ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเขาทำประตูได้ นะครับ จนกระทั่งก็มีกระแสที่อยากจะเอาใจช่วยฮูกิลนะครับ ในการไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ แต่ว่าสโมสรตัดสินใจไวนะครับ ปล่อยฮูกิลยืมตัวนะครับ ไปให้กับวีแกนแอตเลติกเรียบร้อยแล้ว ถามว่าอนาคตของฮูกิลเนี่ย จะไปได้ถึงไหนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฮูกิลถูกปล่อยยืมตัวไป สาม สโมสร คืออัลตรินแชมเบอร์ตันอัลเบียน แล้วก็วีแกน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรตรงนี้ชัดเจนเท่าไหร่นักว่าไปเล่นแล้วมันจะเปรี้ยงนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่พอสัญญาใกล้หมดฮูกิลอาจจะถูกขายหรือว่าถูกปล่อยจากทีมไป เพราะว่าคือตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นพัฒนาการอะไรที่มันชัดเจนมากนักนับตั้งแต่ ย้ายจากทีมเยาวชนซันแลนด์มาที่ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ สี่ ปีแล้วรวมสมัยตอนอยู่เยาวชนด้วย แต่ว่ามันก็โอเคแหละ pre-season อาจจะเห็นฟอร์มเขาบ้าง แต่การที่ได้เล่นแต่ pre-season แล้วก็สุดท้ายฤดูกาลจริงไม่ได้เล่นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่า ในภาพรวม นะครับตอนที่ทีมโค้ชเขาดูฟอร์มในสนามซ้อมเนี่ยมันมันยังไม่ work นะครับฉะนั้นก็ยังไงเป็นกำลังใจกับครูกิวนะแต่ก็เผื่อใจกันไว้ว่าโอกาสที่จะ ต้องอำลากันในอนาคตก็มีนะครับส่วนอีกท่านที่แฟนบอลถามก็มาเยอะนะครับว่าเฮ้ยยังเป็นยังไงบ้างอยู่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะให้ให้โอกาสบ้างเหมือนกันคือชาลีแม็กนิวผมต้องแจ้งตรงนี้ว่าชาลีแม็กนิวตอนนี้เนี่ยนะครับเขาไปเป็นนักเตะของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แล้วนะครับแล้วก็เป็น สัญญาที่เซ็นฟรีนะครับ free transfer ไปอยู่กับเชฟเวนส์แต่เป็นสัญญาที่ย้ายขาดกันไปแล้วนะครับฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยชาลีแม็กนิวไม่ใช่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับดาวรุ่ง กันไปประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้แหละเราจะโยกนะครับไปพูดถึงดาวรุ่งอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดินทางไปถึง แอล เอ เรียบร้อยแล้วนี่คือภาพรวมๆ นะครับของนักเตะปีศาจแดงแต่ละคนที่ก็เดินทางไปที่ แอล เอ นะครับไปแจกลายเซ็นแฟนบอล นะครับอากาศที่นั่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าผม search ข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศาที่ แอล เอ ก็อากาศค่อนข้างจะไม่ได้ ไม่ได้เย็นสบายขนาดนั้นนะครับคือถ้าพูดถึงนักเตะยุโรปเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันก็ถือว่ามีความร้อนระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นนักเตะยูไนเต็ดนะครับอยู่ใน ชุดแต่งกายที่ค่อนข้างจะ ต้องรับมือกับอากาศร้อนเหมือนกันนะครับนี่แหละนะครับก็ warm up กันไปอบอุ่นร่างกายกันไปนะครับนี่แหละครับเดอะหมุนนะครับแอนโทนีนะครับอ่ะนี่คือ ภาพล่าสุดที่สโมสรปล่อยมาให้กับเราแต่ว่าเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับเราชื่นชมไปที่เซอร์เดฟเบรลฟอร์ดซึ่งเป็นผอกีฬาของ เอเนออส คือก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่อง เล่าเกี่ยวกับเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดนะครับว่าตอนที่เขาทำทีมจักรยานเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ สื่อเนี่ยชื่นชมเขาก็คือการใส่ใจกับ detail หรือว่าใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณว่าเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดนะครับเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันแบบเปลี่ยนแปลงไปได้หมดเลยนะคือเขาแบบใส่ใจแม้กระทั่งการปัดฝุ่นแบบ ละอองเดียวอ่ะบนบน บนเนื้อตัวของจักรยานนะครับเพื่อให้แบบการขับขี่ของคุณมันดีขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาใส่ใจกับ detail แม้ว่ามันจะน้อยมากก็ตามหรือมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเลย การใส่ใจใน detail ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดทำนะสั่งทำต้องใช้คำว่าสั่งทำสั่งทำเครื่องแต่งกายพิเศษเออเสื้อผ้าพิเศษอะตอนที่นักเตะมา pre-season ที่อเมริกาคือเขารู้ว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมก็ สั่งทำนะครับ ชุดแต่งกายพิเศษเพื่อที่ให้นักเตะเนี่ยนะครับมีการไหลเวียนเลือดที่ดีนะครับส่วนทางอาหารทางโภชนาการเนี่ยก็จะมีโอมาเมเซียนซึ่งเป็นเชฟคนเก่งของทีมนะครับก็ดูแลอย่างดีเลยแล้วก็มีนักโภชนาการไปดูแลให้ด้วยแล้วก็สโมสรก็รู้นะครับว่าอากาศที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันมีความร้อนนะครับก็จัดเวลาในการซ้อมไปทำให้นักเตะเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนตรงนี้มากจนเกินไปนะครับฉะนั้น เซอร์เดฟเบรฟอร์ดเขาดูแลรายละเอียดแบบ แทบจะทุกมิติเลยนะครับเพื่อที่ทำให้ทีมเนี่ย มีสภาพร่างกายนะครับกินดีอยู่ดีแล้วก็พร้อมสำหรับการไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกา นะครับขณะเดียวกันนะครับการพักนี่เห็นไหมนะครับไปที่ โรงแรมระดับแบบ ห้าดาวเลยอะนะครับ เอส โอ เอส Beverly Hills อย่างเงี้ยนะครับก็ คือทำทุกอย่างจัดการทุกอย่างให้มันเป็นแบบ first class หมดนะครับสำหรับนักเตะแมนยูไนเต็ด ไม่ได้ให้นักเตะเนี่ยรู้สึกลำบากแต่อย่างใดเลยนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของทาง เซอร์เดฟเบรลฟอร์ดนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งข่าวที่สำคัญนะครับนอกจากที่เขาจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีดารงดารามาแกรี่โอลแมนมาจูเลียโรเบิร์ตส์นะครับ อาจจะมาหรือว่าแบบมีการพูดถึง ศิลปินดาราที่จะมาเจอกับนักเตะยูไนเต็ดนะครับ เอาเรื่องที่เป็นจริงเป็นจังก็คือสตีฟแมคคาเรนไม่ได้มาด้วยนะครับในการไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกา ก็อาจจะต้องมีการแบ่งงานกันไม่ได้หมายความว่าแมคคาเรนจะต้องย้ายออกหรือว่าไม่ได้เป็นโค้ชให้กับยูไนเต็ดแล้วนะครับเขามีงานของเขาอยู่ก็คือว่า มันจะมีกลุ่มนักเตะที่ไปยูโรหรือว่าไปโคปาอเมริกาใช่ไหมครับ แล้วก็ จะต้องกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายที่แคริงตันนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปสหรัฐไปด้วยนะไม่ได้ตามไปด้วยนะครับ ตรงนี้สตีฟแมคคาเรนก็จะต้องคอยมาดูแลละนะครับคอยมาจัดการดูแลเป็นโค้ชที่ คอย ประคบประหงมเรื่องความฟิตของนักเตะนะครับอยู่ที่แคริงตันฉะนั้น แมคคาเรนไม่ได้ไปที่ สหรัฐด้วยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นการแยกกันทำงาน นะครับฟากของที่สหรัฐอเมริกาก็จะมีรุดฟานนิสรอยนะครับแล้วก็เรเน่ฮาร์กนะครับส่วนที่อังกฤษก็จะมีสตีฟแมคคาเรนคอยดูแลอยู่นะครับคนที่ไม่ได้ไปสหรัฐอเมริกาก็พอสมควรเลยนะครับหลายคนเหมือนกันบรูโน่ เฟอร์นันเดส ดิโอโก ดาโล คอบบี้ เมนู ลุคชอ จอชัว เซิร์กซี ลิซโน มาร์ติเนสนะครับอเลฮันโดร กานาโช ฟาคุนโด เปตรี แล้วก็อัลทาเมนีพวกนี้คือติดเล่นยูโรกับโคปาอเมริการอบลึกๆนะครับก็จะไม่ได้เดินทางไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับยังอยู่ที่เรื่องราวข่าวสารในสโมสรซึ่งมันเยอะซะหน่อยเพราะว่าคลิปคือก่อนหน้านี้เรา ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่านโยบายของทาง Ineos คือเขาจะ มีการลดพนักงานใช่ไหมครับ เพื่อที่จะปรับลดค่าใช้จ่ายทำให้ขนาดขององค์กรเนี่ยมันไม่บวมจนเกินไป เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพนักงานรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน เขาตั้งใจจะลดประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนให้มันเหลือประมาณสัก เก้าร้อย คนอะไรเงี้ย และมันก็ไม่ได้มีแค่พนักงานที่ทำงานในออฟฟิศแล้วนะครับ เพราะว่าโค้ชเยาวชนนะครับ บางคนหรือว่าหลายคนก็จะต้องแยกทางกับทีมไปเหมือนกัน นะครับ เจมส์ซักเกอร์เทียหนึ่งเทเลกราฟก็รายงานชื่อของสจวตเลสเตอร์แล้วก็นิวแฮร์ริสคือโค้ชเยาวชนสองคนนี้อยู่กับสโมสรมานานมากนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องภายในวงการโค้ชเยาวชนว่าเก่งเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายก็คือว่าสโมสรอาจจะต้องเอ่อไม่ได้เขาทำงานต่อแล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่น่าเห็นใจก็คือเป็น Academy Kit Manager หรือว่าเป็นผู้จัดการที่ดูแลชุดแข่งของนักเตะเยาวชนที่ชื่อว่า Graham Buckingham ซึ่ง Graham Buckingham เนี่ยเพิ่งจะได้รับรางวัลสตาฟยอดเยี่ยมด้วยนะ สตาฟดีเด่นน่ะนะครับ แต่สุดท้ายคือ สุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับ อยู่กับสโมสรมา สามสิบสี่ ปีอ่ะ แล้วก็เคยทำงานมาในหลายบทบาทแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนื่องจากว่ามันต้องลดคนจริงๆ สโมสรก็จำเป็นจะต้อง ต้องตัดใจอะ <laughs> นะครับ ก็เห็นใจจริงๆ แต่ว่าด้วยเรื่องสภาวะการด้านการเงินเรื่องกฎการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องทำมันก็ต้องทำจริงๆ ก็ ในฐานะแฟนบอลก็ขอให้สตาฟทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้ไปต่อแต่คุณทุ่มเททำงาน ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องเราก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ จริงๆ มันไม่ใช่ความผิดของคุณจริงๆ เรื่องราวต่อไปนะครับ ยังอยู่ที่เรื่องของโค้ชเหมือนเดิม ก็เป็น รายงานมาจากสื่อนอร์เวย์ที่ชื่อว่าเนตตาวิเซนนะครับเขาระบุว่ายูไนเต็ดอาจจะมีทีมโค้ชอีกคนนะ คือตอนนี้เรามีโค้ชใหม่สามคนใช่ไหมครับ ในตลาดรอบเนี่ยที่ที่ไม่ใช่ตลาดซื้อขายนักเตะอย่างเดียวนะ เราเรามีตลาดโค้ชด้วยนะ <laughs> นะครับ รุดฟานเนสรอยเข้ามาแล้วนะครับ เรามีเรเน่ฮาร์เข้ามาแล้ว แล้วก็เยเลเทนรูเวล่านี่เป็นโค้ชประตูถูกไหมครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะนะ อาจจะมีโค้ชอีกคนเข้ามานะครับ ที่ชื่อว่าอันเดรียสยอร์กสัน คนนี้ในภาพนะครับ เป็นเฮดโค้ชของลิวสตอมลิวสตอมเนี่ยเป็นทีมในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ นะครับ หรือว่าเอลิซีเรียนนะครับลีกสูงสุดของนอร์เวย์นี่แหละ นะครับ ซึ่งถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลัง ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเจรจาดึงตัวยอร์กสันนะครับเข้ามาเสริมทีมโค้ช ยอร์กสันเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นโค้ชที่คุมทีมในลีกนอร์เวย์ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเขาเคยเป็นผู้ช่วยนะครับของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลแล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือช่วงเวลาที่เขาทำงานที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงเดียวกันกับที่เจสันวิลคอกซ์เนี่ยเป็นผอ.กีฬาที่เซาท์แฮมป์ตันนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยวิลคอกซ์เห็นการทำงานของยอร์กสันอยู่แล้ว นะครับและตอนที่ยอร์กสันทำงานนะครับอยู่กับเซาแธมป์ตันเนี่ยเขาทำงานเป็นโค้ช set piece ครับนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมติเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้มาดูแลเฉพาะเรื่อง set piece กับยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่แฟนบอลอย่างพวกเราเนี่ยนะครับจ้องไว้เป็นคนต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเอริกแรมซี่แล้วเราก็จำไว้แล้วว่าเอริกแรมซี่นี่แหละมันโค้ช set piece ถ้า set piece ไม่ดีก็โทษมันที่เอริกแรมซี่นี่แหละนะครับตอนนี้นะครับก็มีข่าวกับโค้ชคนนี้ที่เคยดูแลเรื่อง set piece กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับอย่างแอนเดรสยอร์กสัน ก็ต้องดูว่าจะได้มาทำงานด้วยกันหรือเปล่าซึ่งเนตเตอร์วิเซนนะครับสื่อของ นอร์เวย์ก็บอกว่าคือของแค่จ่ายค่าฉีกสัญญานะครับให้กับทางลิวสตอมก็สามารถที่จะดึงมาร่วมงานที่ยูไนเต็ดได้แล้วอยู่ที่ว่า กระบวนการทุกอย่างมันจะเรียบร้อยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่ถามเป็น connection มาจากไหนถ้าจับดูลู่ทงลู่ทางอะไรแล้วเนี่ยนะครับมันก็น่าจะมาจากเจสันวิลคอกซ์นั่นแหละนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของโค้ชนะครับแล้วก็สถานการณ์ของบุคลากรภายในองค์กรรวมถึงนักเตะที่กำลังซ้อมอยู่นะครับที่ แอล เอ นะเวลานี้เนี่ยความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างเราก็หยิบจับมาฝากกันนะครับข่าวสารในเรื่องของตลาดซื้อขายจริงๆข่าวนี้มาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้แล้วนะครับเรื่องราวของนูแซมัสราอุย นะครับตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวกับยูไนเต็ดจริงๆนะแม้ว่าแฟนๆปีศาจแดงบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเจ็บบ่อยไม่น่าดึงมาหรอกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายนะครับเขากำลังจะลงเอยกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยรายละเอียดระหว่างเวสต์แฮมกับบาเยิร์นหรือว่าพูดคุยกับทีมเอเย่นเนี่ยคือมันใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับถามว่าทำไมยูไนเต็ดไม่เดินดีลนูแซมัสราอุยไม่สนใจแล้วเหรอคำตอบคือก็ยังสนใจครับแต่ว่ามันเดินดีลไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับยูไนเต็ดจะต้องปล่อยแบ็คขวาไปให้ได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถขายแอรอนวานบิซาก้าที่สัญญาเหลือแค่ปีเดียวเนี่ยออกจากทีมไปได้นี่คือปัญหาสำคัญ นะครับและมันก็ทำให้ดีลของมาซราอุยสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องปล่อยให้มาซราอุยไปอยู่กับเวสต์แฮมทีนี้ประเด็นที่เดวิดออนสตีนรายงานมาเพิ่มเติมก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตัวของมิซาก้าเนี่ยได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมนะครับแต่ว่าตัววันบิสเนี่ยเขาไม่อยากย้ายไปเวสต์แฮม เขาอยากจะย้ายไปอินเตอร์มิลานนะครับฉะนั้นทีมเจรจาก็เลยพยายามที่จะลองมาคุยกันดูซิว่าในเมื่อวันบิซาก้ากับเดนเซลดุมฟรีสนะครับแบ็คขวาของอินเตอร์วัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยนะครับชาวดัชเนี่ยนะฮะ สัญญามาเหลือแค่ปีเดียวเหมือนกันแล้วเหตุไฉนทำไมไม่แลกตัวกันซะเลยล่ะแต่ปัญหาคือไอไอเดียนี้นี่นะครับ สุดท้ายเนี่ยมัน ไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่นะครับฉะนั้นมันก็เป็นแค่ไอเดียไอเดียหนึ่งที่มันก็ค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีความใกล้เคียงที่จะเกิดขึ้นณเวลานี้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูสถานการณ์ในวันต่อๆไปว่ามันจะมีความคืบหน้าหรือเปล่าสำหรับการแลกกันนะครับระหว่างวันบิซาก้ากับเดนเซลดูมฟรีสเพราะว่าการทำ swap deal หรือว่าการแลกตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ง่ายเหมือนกันแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องการเงินจากการขายวันบิสมากกว่าการแลกกับดูมฟรีสเพราะว่ายูไนเต็ดเองงบประมาณขาเข้านะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่จะต้องที่จะต้องพยายามจัดเข้ามาให้ได้เพื่อจัดสรรเรื่องงบการเงินนะครับเพราะว่ามันก็มี เอฟ เอฟ พี มี พี เอส อาร์ หรือว่ากฎการเงินของทั้ง ยูฟ่า แล้วก็ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับคอย เอ่อเป็น <laughs> เป็นภาระอยู่ข้างหลังที่ต้องจัดการอยู่ในเวลานี้นะครับอ่ะฉะนั้นเรื่องราวข่าวสารของดีลของนูแซมาสุวีก็ประมาณนี้ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกอีกนักเตะก็จะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมเว้นแต่ยูไนเต็ดจะขายวันบิสได้แล้วก็ไปพยายามปาดนะครับแต่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะครับของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเกี่ยวครับเพราะว่าในข่าวเนี่ยมีชื่อของไอแวนโทนี่อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องราวของศูนย์หน้าคนใหม่ของเบรนท์ฟอร์ดที่ชื่ออีกอร์ ติอาโก นะครับซึ่งทางอีกอร์ ติอาโกเนี่ยนะครับเป็นศูนย์หน้านะครับที่เพิ่งจะ ถูกดึงมานะครับด้วยราคาประมาณ สามสิบจุดแปด นะครับล้านปอนด์ด้วยกันนะครับเป็นศูนย์หน้าชาวบราซิลนะครับวัย ยี่สิบสาม ปีที่ย้ายมาจากคลับบรูชนะครับทีมในลีกของเบลเยียมนั่นเอง ทีนี้ก็ เบรนท์ฟอร์ดก็ใช้งานอีกอร์ ติอาโกไปด้วยความคาดหวังว่าจะเอาอีกอร์ ติอาโกมาแทนที่ ของไอแวนโทนี่ที่เหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดอีกแค่ปีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับมันก็มีเกมอุ่นเครื่องนะครับที่เบรนท์ฟอร์ดเจอกับ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันแล้วก็ปรากฏว่าอีกอร์ ติอาโกมาเจ็บที่บริเวณหมอนรองกระดูกที่เข่าขวา นะครับและทางสื่ออย่างอดัมเลเวนทาแล้วก็เจแฮร์ริสจากเดอะแอตเลติกเขาก็รายงานมาว่าในกรณีที่ถ้าสมมติอีกอร์ ติอาโกเจ็บยาวนะครับเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องอ พยายามจะ ยกเลิกแผนในการปล่อยไอวานโทนี่ไปก่อน คือหมายว่าไอวานโทนี่เนี่ยเหลือสัญญาแค่ปีเดียวแล้วก็จริงๆเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเตรียมแผนที่จะเสียไอวานโทนี่ไปแล้วแหละ แต่ถ้าสมมติว่าอีกอร์ ติอาโกมาเจ็บแบบนี้สโมสรก็อาจจะต้องใช้ไอวานโทนี่ต่อไป นะครับซึ่งย้ำว่าถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมันเกี่ยวเพราะว่า ถ้าสมมติว่ายูไนเต็ดมีงบประมาณมากพอนี่คือแผนของยูไนเต็ดในการดึงศูนย์หน้าคนมาเสริมทีมนอกจากจอชัวเซิร์กซี นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องมารอดูแหละครับว่าถ้าสมมติไอกอร์เตียโก้เจ็บไม่หนักมากอ่ะงั้นแบบนี้นะครับโทนี่ก็จะย้ายทีมไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเจ็บหนักจริงอันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันพลิกอะโทนี่อาจจะต้องอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดต่อไป ก็ต้องมารอดูสถานการณ์กันอีกทีนะครับเรื่องราวของเจดอนซานโชกันบ้างนะครับเป็นรายงานจากคริสวิลเลอร์นะครับผู้สื่อข่าว tier สามจาก Daily Mail ก็รายงานมาอีกชุดหนึ่งมาฝากเรา คือจริงๆเนี่ยเราทราบกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเจดอนซานโชมาซ้อมใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะไม่ถึงกับว่ากล่าวขอโทษ เอริกเทนฮากออกสื่ออย่างเป็นทางการแต่ก็มีการคุยกันละ move on กันไปละกลับมาซ้อมกันเรียบร้อย นะครับเพียงแต่สถานการณ์ของซานโชที่หลายคนทราบกันก็คือว่า ตัวของซานโชเนี่ยยังไม่ได้รับการการันตีว่าจะอยู่กับยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้านะครับแม้ว่าจะกลับมาซ้อมแล้วก็ตามเพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับคือตัวเขาได้รับความสนใจนะครับจากปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ในเวลานี้แล้วก็เรื่องที่สองก็คือว่ามันมีค่าตัวอยู่ นะครับสี่สิบล้านปอนด์ที่สโมสรเนี่ยเขาก็เปิดกว้างสำหรับทีมไหนที่ต้องการจะดึงตัวซานโชก็จ่ายมาในราคานี้ก็ก็พร้อมจะปล่อย นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีรายงานจากวิลเลอร์บอกว่าไอ้ช่วงเวลาที่ ซานโชเนี่ยนะครับอยู่ที่ แคริงตันเนี่ยก็ เขาดูสดชื่นมากๆนะครับแล้วก็ดูเป็นนักเตะที่ร่าเริงมากๆทำให้บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวเนี่ยมันดีขึ้นนะครับมันเป็นพลังงานเชิงบวกกับห้องแต่งตัวมากๆเลยทุกคนก็อยากให้ อารมณ์ของซานโชหรือว่า สิ่งที่ซานโชแสดงออกมาที่ที่แคริงตันนะครับมันมันเป็นแบบนั้นนะครับหรือแม้แต่ตอนนี้ซานโชก็ไป pre-season ด้วยนะครับคือก็อยากให้ทุกอย่างมันมันราบรื่นแบบนี้ไปตลอดแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องย้ำว่า เปเชก็ยังให้ความสนใจเจดอนซานโชอยู่นะครับฉะนั้นมันก็ไม่แน่ว่าซานโชจะได้อยู่กับทีมต่ออาจจะย้ายก็ได้แต่ว่าก็ต้องดูว่าเปเชจะเดินดีลเข้ามาหรือเปล่าหรือว่า สุดท้ายก็จะแค่สนใจเฉยๆนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวของซานโช ตำแหน่งที่แฟนๆยูไนเต็ดพูดถึงเยอะที่สุดนะครับก็คือตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวต่ำหรือว่ากลางรับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคือเรา มีเป้าหมายหลักคือมาเนลอูกาเต้มีเป้าหมายรองคือ ยูซุฟโฟฟาน่านะครับหรือแม้แต่มาตินซูเมนดี้ก็ตามแต่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับมีบทความของคาวอันกา นะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายแท็กติกของ The Athletic นะครับเขาเขียนคอนเทนต์มาฝากเราคอนเทนต์หนึ่งเกี่ยวกับโทบี้โคเยอร์ นะครับซึ่งโทบี้โคเยอร์เนี่ยเอาจริงๆเป็นมิดฟิลด์ที่แฟนๆหลายคน ให้ กำลังใจกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นดาวรุ่ง นะครับเป็นนักเตะที่ แฟนๆบางคนก็คาดหวังว่าเออเราเคยปลุกปั้นคอบบี้เมนูขึ้นมาได้เว้ย นะครับฉะนั้นเราก็อาจจะปลุกปั้นโทบี้โคเยอร์ขึ้นมาได้เหมือนกันนับตั้งแต่ย้ายมาจากทีมเยาวชนของไบรตันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกระบวนการในการค่อยๆผลักดันโทบี้โคเยอร์ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็นว่าโทบี้โคเยอร์เนี่ยนะครับได้รับโอกาสจากเอริกเทนฮากในการลงสนามอยู่เนืองๆในช่วง pre-season ที่ผ่านมาสองเกมตรงนี้ นะครับแล้วก็ทางคาวอันกาเขาก็ทำเป็น analysis นะครับหรือว่าเป็นวิเคราะห์ในเชิงแท็กติกขึ้นมาเกี่ยวกับการเล่นของโทบี้โคเยอร์ซึ่งน่าสนใจมากๆคือเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาแบบเข้าสกัดอย่างดุดันนะครับอย่าง หนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่กับการเล่น ไปตามจังหวะของเกมอ่ะผมว่ามันดูเนียนกับทีมนะ ยกตัวอย่างเช่นจังหวะนี้นะครับจังหวะที่ยูไนเต็ดพยายามจะแก้ pressing นะครับเราจะเห็นว่าโทบี้โคเยอร์ drop ต่ำลงมา support เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยรูปนี้นะครับคือเพื่อนเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะ หานักเตะที่จะจ่ายบอลต่อขึ้นหน้าเพราะว่าโดน press อยู่โคเยอร์อยู่ในลูกศรสีขาวนะครับแล้วก็เขาก็มารับบอลจากเพื่อนรับบอลไม่พอนะครับมีการเลือกไปทางด้านขวาของตัวเองเพราะว่าตัวเองหันหลังให้ประตูฝั่งตรงข้ามหันหน้าเข้าประตูตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ ด้านขวาของตัวเองซึ่งเป็นฝั่งซ้ายอ่ะนะครับในในส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายในในด้านบุกของทีมเนี่ยมันจะมีแฮร์รี่อามาสอยู่ใช่ไหมปรากฏว่าเนี่ยครับบอลจังหวะเดียวครับนะครับตอกส้นนะครับไปให้แฮร์รี่อามาสที่อยู่ด้านข้างอ่ะ โดยที่แบบจังหวะเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการพลิกบอลดึงบอลเห็นเพื่อนปุ๊บจ่ายเลยแล้วแฮร์รี่อามาสก็ได้บอลบุกต่อเลยนะครับนี่เป็น sense บอลง่ายๆที่ ที่เราเห็น การเล่นของโทบี้โคเยอร์นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยโดนบีบนะครับ หนึ่งคนสองคนก็สามารถที่จะบังบอลได้แล้วก็เลือก choice นะครับ การจ่ายบอลที่ดีที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของคาวอันก้าเนี่ยนะครับเขาก็ให้ความเห็นว่าอาจจะใช้งานโคเยอร์ในรูปแบบของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะใช้กลางต่ำสองคนแล้วก็ให้โคเยอร์เป็นคนที่พยายามที่จะเก็บบอลคุมบอลเอาไว้นะครับเวลาที่จะต้องเซตเกมขึ้นมาจากแดนหลัง นะครับขณะเดียวกันนี่คือบทบาทในเรื่องของเกมรับนะครับคุณสมบัติของกลางรับหรือว่ากลางตัวต่ำที่ดีคือคุณต้องยืนพื้นที่ให้ถูกต้องซึ่งอันนี้ไม่ใช่คุณสมบัติที่สกอตแม็กโทมิเน่ทำได้ดี นะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาขอแวบไปนิดนึงไม่ใช่ว่าจะไปเอ่อเขาเรียกว่าไงไปอคติอะไรแม็กโทนะแม็กโทอ่ะ เป็นกองกลางที่สอดขึ้นไปทำประตูได้ดีเป็นตัวพลังงานตัวหนึ่งที่ดีครับแต่ว่าการยืนตำแหน่งในเกมรับเนี่ยแม็กโททำได้ไม่ดีมานานแล้ว กลับมาพูดถึงโทบี้โคเยอร์นะครับทางคาวอันก้าก็บอกว่า เขามักจะรู้ว่าจังหวะไหนควรจะไปคุมพื้นที่ตรงไหนเห็นป่ะจุดไหนที่มันว่างอยู่ครับแล้วมันต้องการการการดูแลการปกป้องอะนะครับโทบี้โคเยอร์ก็จะไปอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับไป ยืน จุดที่มันถูกต้องจุดเดียวอ่ะคุณจะเห็นว่า ช่องโหว่ระหว่างกลางกับหลังมันจะไม่มีละเออเขาไปยืนตรงนั้นรวมถึงการ tracking runner หรือว่าการวิ่งตามตัวสอดเข้าไปในเขตโทษ ซึ่งเป็นปัญหาอย่างยิ่งของยูไนเต็ดนะครับในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาแล้วสอดเข้ามาในเขตโทษเราจะไม่ตามกันอะนะครับแต่โคเยอร์นะครับเนี่ยแหละครับสอดเข้าไปตามคู่ต่อสู้ในเขตโทษของตัวเอง แล้วก็มีจังหวะที่สามารถจะเคลียร์บอลทิ้งไม่ได้นะครับ นี่แหละคือคือจุดที่ถ้าใครดูโทบี้โคเยอร์เล่นนะครับในเกมอุ่นเครื่องแล้วเจาะไปในรายละเอียดเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าน้องมีสมาธินะครับแล้วก็มี เซนส์บอลที่ดีในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้ถึงขนาดคอบบี้เมนูนะครับ แน่นอนว่าเราไม่ได้บอกว่าโคเยอร์เก่งเท่าคอบบี้เมนูแน่ๆ แต่เพียงแต่ว่าถ้าปั้นดีๆนะครับหรือว่าถ้าอยู่ในองค์ประกอบแวดล้อมที่มันที่มันแบบสมบูรณ์เนี่ยผมว่าโทบี้โคเยอร์อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทีมในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวต่ำที่มาหมุนเวียนเพื่อทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัว squad player หรือว่าเป็นตัวสำรองที่ดีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรืออนาคตถ้าขึ้นเป็นตัวหลักได้มันก็เป็นความภูมิใจของสโมสรเหมือนกัน เพราะว่านี่คือดาวรุ่งที่แม้ว่าจะไม่ได้ก้นหม้อขนาดนั้น เพราะว่าเขาโยกมาจากทีมเยาวชนของไบรตันก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เติบโตมาจาก Academy ของ Manchester United นะครับแล้วก็สัญญาของโทบี้โคเยอร์จะหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พ่วงออปชั่นอีก หนึ่ง ปี เป็นนักเตะที่ตามข้อมูลจาก Transfer Market เนี่ยเขาเล่น Center Back ได้ด้วยนะ ฉะนั้นก็เป็นนักเตะคนที่เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับโทบี้โคเยอร์เราน่าจะได้เห็นเขาอยู่แล้วแหละใน pre-season นัดที่กำลังจะเดินทางมาถึงนะครับอ่ะอาจจะไม่ได้เห็นคอบบี้เมนูนะครับใน pre-season ที่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าเมนูอยู่ในช่วงพักผ่อนต่อเนื่อง แต่ว่าเราก็จะได้เห็นโทบี้โคเยอร์ไปแทนนะครับนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับ เติมเต็มความฝันนะครับให้กับคนที่คุณรักนะครับเติมความสวยคนที่คุณรักนะครับด้วยแหวนเพชรหนึ่งกะรัตน้ำร้อยพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง สิบแปด เค ในราคาเพียง สามหมื่น บาทนะครับพร้อมกับใบเซอร์ระดับโลก เจ เอ และก็ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond นี่คือเพชรแท้ทางเลือกใหม่ แล้วก็นี่ทางเลือกที่เราจะสามารถมอบนะครับแหวนเพชรนะครับมอบความสวยคนที่เรารักในราคาที่เอื้อมถึงนะครับแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่มทันที สามพัน บาทนะครับช่องทางในการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างสามารถที่จะกดเข้าไปหรือว่าแอดไปได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Suzuki Easy Drive นะครับผ่อนสบายในสไตล์คุณนะครับเลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าที่ suzuki dot co dot th นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทางเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่เลยนะครับมีทั้งสองแบบนะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของรสดั้งเดิมนะครับแล้วก็รสบาร์บีคิวนะครับนี่คือ แบบของซองช็อตนะครับฉีกมุมซองปุ๊บนะครับแล้วก็รับประทานได้เลยแล้วก็มีบางท่านถามมาในไลฟ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนี่คือขนมนะครับทอดกรอบนะครับตราไก่ย่างโปรรสพริกฮาราปินโย นะครับอันนี้คือกินตอนหิวได้เหมือนกันแล้วก็แบบ กรอบละลายในปากนะนะครับแล้วก็แบบที่สำคัญคือรสเนี่ยมันจะมีพริกสเปนนะครับหรือว่าพริกฮาราปิโยเนี่ยติดไปด้วยคือเราได้ยินชื่อเราจะรู้สึกว่ามันเผ็ดมากแต่จริงๆเนี่ยมันเผ็ดแบบกินได้นะครับแล้วเผ็ดแบบกินเพลินๆกินได้เรื่อยๆมันแค่เพิ่มความเข้มข้นในรสชาติเพิ่มมิติในรสชาติเข้าไปเท่านั้นเองยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับทางนี่เลยนะครับไก่ย่างโปรรสพริกฮาราปิโยนะครับจัดได้ที่ห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศหรือว่าถ้าท่านก็ตามอยากจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ อาศัยตรามือ Official นะครับตามที่อยู่ที่ด้านล่างใน description นะครับยังไงฝากไว้นะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับยังไงเราฝากช่องทางกันเหมือนเช่นเดิมนะครับอยู่ที่ด้านล่างสามารถแอดไลน์มาที่ at sign นะครับ talktonat ปึ๊บตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถแอดมาสอบถามพูดคุยกันได้นะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งคนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่มองคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดแชร์อีกสักคนละครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารของ Manchester United ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนข่าวสารเยอะหน่อยครับวันนี้มันอัดแน่นทีเดียวต้องขออภัยถ้าสมมติว่าคลิปมันเกือบจะครึ่งชั่วโมงแต่ท่านใดก็ตามที่ฟังไปเพลินๆก็ข่าวสารครบถ้วนครับตั้งแต่ช่วงเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาผมเก็บมาฝาก ที่สำคัญนะครับที่สำคัญแล้วก็จากสื่อระดับสูงเก็บมาครบทุกข่าวเรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ